สำหรับโชคลาภของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนกุมภานี้นะครับนะกุมภานี้จะเป็นอย่างไรนะครับเราก็มาพูดคุยกันเนาะนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโชคลาภของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนกุมภานะครับนะมักไม่ค่อยได้เป็นไปดั่งที่เราคาดคิดคาดหวังนะครับแหมคิดสิ่งใดเนี่ยนะมักจะพลาดไปหมดนะหรือว่าคนเนี่ยนะมักจะปาดหน้าเค้กเราไปนะจะได้อะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้นะครับแหมยิ่งไพ่ห้าเหรียญเนี่ยนะเข้ามา ยืนยันนะอ่ะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะคนเราเนี่ยแหมไม่มีอะไรเกินจิตเกินใจเกินพุทธานุภาพนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ฟังคำทำนายเนี่ยเอาไว้เป็นแนวทางนะแล้วก็เราก็จะได้ เข้มแข็งในจิตใจเนาะแล้วก็ขยันขันแข็งที่จะ ก้าวหน้าต่อไปนะครับอ่ะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับนะสิ่งลี้ลับเนี่ยที่เป็นเทพพยดาฟ้าดินเนี่ยเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะที่เป็นผู้หญิงนะครับนำนำโชคลาภมาให้คุณนะครับนะมักจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละนะครับเห็นไหมมีปีกนะ เป็นเทวดุงเทวดาเทพปกปักรักษาอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยนะมักจะนำโชคนำลาภมาให้ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่มีเงินนะในด้านโชคลาภเนี่ยเข้ามาหาชาวราศีพฤษภแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ